<laughs> เอาแม่แม่ยืนทำอะไรตรงนี้อะ
แม็กแม็กลูกคนเนี้ยชื่อน้องปลาหมึกนะแม่อยากแนะนำให้แม็กรู้จักอ่ะ
โอ้ยเอาอีกแล้วนะแม่ผมก็รู้นะว่าผมรวยแล้วก็หล่ออ่ะแต่แม่ไม่ต้องหาสาวให้ผมก็ได้เดี๋ยวผมอยากมีผมก็มีเองแหละ
แต่แม่อะไม่เห็นลูกคบกับผู้หญิงคนไหนมานานแล้วนะเอาจริงๆนะถ้าลูกเป็นเกย์อ่ะบอกแม่ได้นะแม่จะได้ทำใจอ่ะ
<laughs> ไม่ได้เป็นเกย์แม่แต่เดี๋ยวผมหาเองผมมีเหตุผลของผมอ่ะ
แต่ยังไงอ่ะน้องปลาหมึกเขาก็มาแล้วคุยกับน้องปลาหมึกเขาหน่อยเผื่อจะใช่
<laughs> ครับครับครับ หวัดดีน้องปลาหมึก
หวัดดีค่ะพี่ค่ะ
<laughs> หวัดดีครับน้องปลาหมึกไม่มีแฟนเหรอ
ไม่เคยมีเลยค่ะพี่ขาหรือว่าพี่จะเป็นแฟนหนูเลยไหมอะ
เออใจเย็นๆนะว่าแต่เราเป็นคนแบบไหนอะนิสัยของเราอะ
หนูเป็นคนสวยไม่มากค่ะพี่ขาแต่ถ้ายากหนูโคตรเยอะ
โอ้ยถ้ายากเยอะเด้อเด้อน้องจ้า
จ้าพี่จ้า
เฮ้ย <laughs> ว่าแต่แบบหมายถึงว่าแบบเราชอบผู้ชายแบบ นิสัยประมาณไหนอะ
หนูเป็นคนชอบผู้ชายที่ดังโด่งเพราะเขาบอกว่าผู้ชายที่ดังโด่งอันนั้นก็โด่งด้วย
โอ้ยนี่น้องคิดแต่เรื่องนั้นใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วจ้ะพี่จ๋าถ้าพี่เป็นแฟนหนู หนูจะจัดให้พี่ทุกวันวันละ3 รอบ
โอ้ย แม่ไม่ไหวนะครับแบบเนี้ย
ทำไมล่ะลูกดีออกผู้หญิงตัวเล็กเซ็กจัด
ไม่เอาอะแม่ไม่เอาสาวแม่กลับไปเถอะผมไม่ชอบอ่ะ
<laughs> ทำไมพี่ทำร้ายจิตใจหนูแบบนี้ รับบ่ได้ รับบ่ได้ตั้งแต่เกิดมายังไม่มีใครทำกับหนูแบบนี้เลย หนูรับบ่ได้ หนูรับบ่ได้หนูรับบ่ได้
เอาลูกจะไปใส่เอาไม่ใช่นี่ว่ะลูกจะไปไหนลูก
โอ้ยแม่เนาะแม่เอาผู้หญิงมาแต่ละคนดูดีๆหน่อยก็ได้ ว่าแต่อายาโตะทำอะไรอยู่วะเนี่ย
ทุกคนครับมาช่วยกันทำให้ช่องเราไปถึง1 ล้าน subscribe ด้วยการกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ผมแล้วกดติดตามกดกระดิ่งแล้วเราไปถึง1 ล้าน sub ด้วยกันนะสรุปแล้วเธอจะให้ฉันตามหาใครก็ไม่รู้โดยที่เธอก็จำอะไรเกี่ยวกับเขาไม่ได้เลยเนี่ยนะ
ตอนเนี้ยฉันเป็นวิญญาณที่รอไปเกิดอยู่อ่ะก็เลยไม่มีความทรงจำเหลืออยู่เลยแต่ฉันอ่ะก็ยังไปเกิดไม่ได้จนกว่าจะได้คุยกับเขาคนนั้นอ่ะแต่ฉันก็ไม่รู้ว่าเป็นใครอ่ะฉันจำได้แค่ว่าฉันอ่ะรักเขามากๆเลย
รักเขามากๆกันเหรองั้นแสดงว่าก็มีอยู่สองคนไม่เป็นพ่อเธอก็เป็นแฟนเธออะ
แล้วแบบนี้เราจะไปหาพ่อหรือแฟนเธอที่ไหนอ่ะก็บอกแล้วไงว่าถ้าฉันรู้อ่ะฉันก็ต้องไปหาเองแล้ว
โอ้ย ถ้างั้นฉันขอถามแบบข้อมูลเธอก่อนแล้วไงนะ เธอชื่ออะไร อายุเท่าไหร่ แล้วก็บ้านอยู่ที่ไหนอ่ะ
เออไม่รู้อ่ะ
เอ้า แล้วจะตามหาไงวะเนี่ย
โอ้ยที่รักที่รักจะถามข้อมูลอะไรอ่ะผีก็บอกอยู่ว่าเขาไม่รู้ นี่อย่าเรียกฉันว่าผีได้ไหม ฉันบอกแล้วไงว่าฉันอ่ะเป็นวิญญาณที่กำลังรอไปเกิด โอ้ยมันก็ผีนั่นแหละไหม ไม่ใช่อ่ะ
โอ้ยพอแล้วนะทั้งสองคนถ้างั้นน่ะเธอลองคิดดูดีๆได้ไหมว่ามันพอมีความทรงจำหรือสถานที่หรือว่าคำพูดหรือว่าใครที่มันแบบเข้าคล้ายเข้าคาหรือว่าเธอพอจำได้บ้าง
เอาจริงๆฉันจำบ้านหลังหนึ่งได้อ่ะแต่ฉันไม่รู้ว่าบ้านหลังเนี้ยเกี่ยวข้องอะไรกับฉันแล้วใครอยู่ที่นั่นน่ะ
เฮ้ยไม่แน่นะบางทีคนที่อยู่บ้านหลังนั้นน่ะอาจจะเป็นคนที่เธอกำลังตามหาอยู่ก็ได้
อืฉันก็ไม่แน่ใจอ่ะแต่ความรู้สึกของฉันอ่ะมันบอกว่าฉันไม่อยากไปบ้านหลังนั้นอ่ะ
ถ้าแบบนั้นน่ะยิ่งต้องลองไปเลยเอางี้เธอก็รออยู่ที่บ้านนี่แหละเดี๋ยวฉันกับลีนน่ะจะไปสืบเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเธอ
อืมก็ได้ฝากด้วยนะ เดี๋ยวก่อนที่รักใครบอกว่าเขาจะไปกับที่รักอ่ะเขากลัว
เอ้า
นี่นางคนไม่สวยก็บอกให้ช่วยฉันหน่อยไม่ได้เหรอแค่นี้เองอ่ะ แล้วทำไมฉันต้องช่วยผีแบบเธอด้วยฮะไปขอคนอื่นช่วยก็ได้นี่ ก็แค่ช่วยตามหาคนคนเดียวเองอ่ะมันยากอะไรวะ
โอ้ยพอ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  ไป ไปกันเถอะ
ที่รักแน่ใจเหรอว่าบ้านหลังนี้อ่ะ
อืมถ้าตามที่ผีตัวนั้นบอกอ่ะก็ต้องเป็นบ้านหลังนี้แหละแถวนี้ก็ไม่มีหลังอื่นแล้วด้วยอ่ะมีหลังนี้หลังเดียว
ว่าแต่ที่รักทำไมต้องพาเขามาด้วยเนี่ยที่รักก็รู้นี่ว่าเขากลัว
อืมเขาขอโทษนะ ไม่คิดว่าที่รักจะกลัวจนปอดบวมขนาดนี้อะ
โอ้ยนี่ที่รักแอบมองอีกแล้วเหรอ
ก็บอกว่าไม่ได้แอบก็ตามันทำให้เห็นเองอะว่าแต่ต่อไปอะอย่าใส่เสื้อในตัวนี้กางเกงตัวนี้มานะเขาชอบอะเดี๋ยวเขาอดใจไม่ไหว
นี่ที่รักจะทำไงดีวะเนี่ยให้ตาที่รักอ่ะหายเป็นปกติสักที
อืมเขาว่าเป็นแบบนี้ก็ดีออกแต่เขาสังเกตตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วทำไมวันนี้นมที่รักดูเล็กกว่าเมื่อวานวะ
เฮ้ยจะบ้าเหรอนมเล็กลงเป็นได้ไงเล่าก็เท่าเดิมนั่นแหละ
อ๋อก็เขามองด้วยสายตาแบบห่างๆไงเขาก็เลยวัดไม่ค่อยถูกอ่ะแต่ถ้าเกิดได้แบบ ในวัดด้วยมืออะไรเงี้ยเขาก็จะจำได้ใช่ไหมอะว่ามันขนาดเท่าไหร่มันเล็กลงหรือใหญ่ขึ้นอ่ะ
ไม่ต้องเลยมันยังไม่ถึงเวลาบอกแล้วไง
อืมแล้วเมื่อไหร่ล่ะที่รักมันจะถึงเวลาที่เขาจะวัดได้สักที
เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละแต่ตอนเนี้ยไม่มีวัน
โอ้
เฮ้ยที่รักสามารถมองทะลุได้นี่
ก็ได้ก็ได้จะลองมองดูแล้วกันนะ
เป็นไงบ้างที่รัก เห็นบ้างไหมอ่ะ
เออไม่มีใครอยู่ว่ะรีบไปเถอะเร็ว
เฮ้ยรอด้วยดิ
เออที่รักตามมาระวังนะเงียบๆด้วยเร็ว
เออ
ๆเอ้ย สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมเนี่ย
ก็ไหนบอกว่าไม่มีใครอยู่ไง
เออก็เป็นมารยาทไง ไม่มีว่ะที่รัก
มีไหมอ่ะ ห้องนู้นล่ะ
เขาว่าขึ้นข้างบนกันเถอะ
เฮ้ย เบาๆนะ
เออรู้แล้วอย่าบิ้วได้ไหมแค่นี้ก็ฉี่แตะกันเนี่ย
เฮ้ย มีไหม
ไม่มีว่ะ ไม่มีใครอยู่เลยที่รักแล้วเรามาหาอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย you พวก you เข้ามาใน my home I ได้ยังไง
ใครอะที่รัก
ไม่รู้ถือปืนด้วย <laughs> ค่อยๆคุยกันนะครับช่วงนี้ยังไม่สงกรานต์เลยนะอย่าเพิ่งเอาปืนฉีดน้ำมาจ่อกันดิ
ปืน I เป็นปืนจริง ไม่ใช่ปืนฉีดน้ำ you จะลองหรือไม่
เฮ้ยปืนจริงด้วยเหรอใจเย็นนะครับฟังพวกผมก่อนนะ
you มีอะไรรีบพูดมา ไม่งั้น I จะยิงแล้ว
อ่าคือว่าคือว่า
คือว่าอะไร
คือว่าอย่าเสียงดังสิครับกลัว
โอ๊ย คือแบบนี้ค่ะ ลุงฟังหนูก่อนนะคะ คือว่ามีวิญญาณผู้หญิงคนหนึ่งให้พวกหนูสองคนมาที่บ้านหลังนี้ค่ะ
พวกยูพูดเรื่องอะไร วิญญาณของใคร
เราก็ไม่รู้อะว่าเธอเป็นใคร แต่เธอให้เราตามหาคนคนหนึ่งให้ ไม่งั้นเธอจะไปเกิดไม่ได้ แล้วเธอก็จำได้แค่บ้านหลังนี้หลังเดียวอะค่ะ
นี่พวกยูพูดจริงเลยวิญญาณตัวนั่นน่ะ มันมีรูปร่างแบบไหน
เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ ผมสั้นๆ มีสีขีดที่แก้มอะค่ะ
ถ้างั้นก็คงใช่แล้วแหละ นั่นน่ะสเตฟฟี่ลูกไอเอง
เอ้างั้นลุงก็เป็นพ่อของผีตัวนั้นนะดิ
ใช่ ไอเป็นพ่อของสเตฟฟี่ นี่พวกเธอสองคนคุยกับสเตฟฟี่ได้จริงๆเลย
จริงค่ะลุง ลูกของลุงอะให้พวกเราสองคนช่วยตามหาคนคนหนึ่งให้ คงจะเป็นลุงละค่ะ เห็นเขาบอกว่ามีเรื่องอยากจะคุยก่อนที่จะไปเกิด
มันไม่ใช่ลุงหรอกเพราะว่าก่อนที่สเตฟฟี่จะตาย สเตฟฟี่คุยทุกอย่างกับลุงไปหมดแล้ว แต่มันเหลืออยู่คนคนหนึ่งที่สเตฟฟี่อยากจะเจอมากๆ แต่ก็ไม่ได้เจอ
ใครเหรอครับลุงพวกผมไม่ได้ไปตามหาเรื่องนี้ได้จบสักทีลูกของลุงอ่ะก็ให้ได้ไปเกิด
ลุงก็ไม่รู้ ลุงรู้แค่ว่ามันเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่คุยกับสเตฟฟี่ และสเตฟฟี่ก็รักไอ้ผู้ชายคนนั้นมากๆเลย แต่พอสเตฟฟี่รู้ว่าตัวเองป่วยและกำลังจะตาย สเตฟฟี่ ก็หนีห่างจากไอ้ผู้ชายคนนั้นยิ่งสเตฟฟี่ไม่ได้คุยไม่ได้เจอกับไอ้ผู้ชายคนนั้นมันยิ่งทำให้ร่างกายของสเตฟฟี่ทรุดลงและสุดท้ายสเตฟฟี่ก็ตายแต่ก่อนที่สเตฟฟี่จะหมดลมหายใจสเตฟฟี่ได้ขอไอว่าให้ไอไปตามไอ้ผู้ชายคนนั้นมาให้เธอหน่อยแต่ไอก็ไม่รู้เลยว่าไอ้ผู้ชายคนนั้นเป็นใคร
โอ้ถ้าแบบนี้แสดงว่าเรามาที่นี่ก็เสียเปล่าดิ
ถ้าอยู่สองคนคุยกับสเตฟฟี่ได้จริงๆ ไอขอฝากบอกสเตฟฟี่ด้วยนะ ว่าไอยังรักสเตฟฟี่อยู่เสมอและอยู่สองคนน่ะต้องช่วยสเตฟฟี่ให้ได้นะ
เออครับลุงถ้างั้นเดี๋ยววันเนี้ยผมสองคนกลับก่อนแล้วกันนะครับ
และอีกอย่าง ไอขอฝากบอกสเตฟฟี่อีกครั้งนะ ว่า พ่อขอโทษ
เออครับลุง
เฮ้ยอะไรพวกแกสองคนวะเนี่ยฉันกำลังนั่งดูช่อง NNEXTH ดูคลิปเขาแกล้งกันดูคลิปเขาเล่นเกมกันอยู่เลยอยู่ดีๆแกก็ให้ฉันขับรถไปรับที่โคตรไกลเลยเนี่ยนะ
โอ้ยไอ้แม็กแค่ไปรับแค่เนี้ยแค่จะบ่นอะไรขนาดนั้นนะวะบ่นมาตลอดทางเลย
โอ้ยไม่ให้บ่นได้ไงวะก็บ้านหลังที่แกให้ฉันไปรับกับบ้านแฟนแกเนี่ยมันไกลกันมากเลยนะเว้ยไม่รู้อะแกจ่ายค่าน้ำมันให้ด้วยค่าจ้างที่ฉันขับรถด้วย
ก็ไม่จ่ายเว้ยทำไมต้องจ่าย
อ้าวไอ้นี่ไม่ได้ดิแกต้องจ่ายดิวะ
ไม่รู้ฉันถึงบ้านแล้วฉันไม่จ่าย
เอาไอ้นี่
นี่พวกเธอสองคน ตามหาเขาเจอจริงๆเหรอเนี่ย
ฮะตามหาเจอหมายความว่าไงอ่ะ
ขอบคุณพวกเธอสองคนจริงๆเลยนะพอฉันได้เห็นเขาอ่ะฉันก็จำเรื่องทุกอย่างได้หมดแล้วอ่ะ
ฮะ หมายความว่าไงอ่ะ
ก็แม็กนี่แหละเป็นคนที่ฉันตามหา